สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
สวยขนาดนี้ยังโดน เก้า สุภัสรา ถูกโซเชียลคอมเมนต์แรง สิ่งนี้ทำให้ออร่าดรอป เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่สวยแซ่บและเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับเก้า สุภัสราธนชาติ นอกจากความเก่งมากฝีมือน่าติดตามแล้ว เธอยังมีหน้าตาที่สวยสดใสโดนใจทุกๆคนอีกด้วยล่าสุดเก้าได้มาเปิดใจผ่านรายการดีต่อใจช่อง YouTube 3 Sis The Sis ซึ่งมีบางช่วงบางตอนถามว่าเคยโดนคอมเมนต์แรงๆหนักที่สุดไหมเจ้าตัวบอกว่าก็โดนตลอดพวกเราสาวไซส์มินิอาเวลาออกงานก็จะโดนเตี้ยตัวเล็กเวลาอยู่เนี่ยดรอปมากเลยเสียดายหน้ามากเลยก็ฉันเกิดมาเป็นแบบนี้แม้ฉันตัวเล็กก็ไม่ตันนะจ๊ะสมส่วนและเจ้าตัวก็ได้งัดหลักฐานโชว์หลังเจอคนถกเรื่องส่วนสูงเป็นประเด็นที่มีคนสงสัยจนถึงขนาดตั้งกระทู้ถามในพันทิปเลยทีเดียวสำหรับประเด็นเรื่องส่วนสูงจริงๆของนางเอกสาวเก้า สุภัสราว่าจริงๆแล้วเธอสูงเท่าไหร่กันแน่เพราะเคยได้ยินที่เก้าตอบว่าสูงประมาณ160 เซนติเมตรแต่พอยืนเทียบกับนางเอกคนอื่นกลับรู้สึกว่าไม่น่าถึงงานนี้เก้า สุภัสราเลยตอบเรื่องดังกล่าวด้วยตัวเองโดยโชว์หลักฐานเป็นรูปถ่ายติดบัตรประชาชนให้เห็นส่วนสูงตอนถ่ายว่าประมาณ160 เซนติเมตรจริงๆและยังได้แคปข้อความจากกระทู้ดังกล่าวมาลงในทวิตเตอร์พร้อมระบุข้อความว่าบางคนเม้นนี่ไม่ถึง157นี่เกินไปเด้ออยากรู้ความสูงอะไรกันนักหนาไม่ใช่คนสูงจ้าไม่ต้องตั้งกระทู้ถามแล้วนะจ๊ะเก้าสูง159ถึง160บางที่วัดไม่เท่ากันจบนะจ๊ะไม่ต้องถามแล้วจ้าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ